นะครับ วันนี้ก็ที่ร้านก็จะ เยอะหน่อยนะครับผมคันนี้มาจากปิ่นเกล้านั่นแหละนะครับนี่ คันนี้เพิ่งเสร็จนะครับ คันในกำลังจะทำนะครับ แต่ว่าใช้ของ160หมดเลยนะ
รอคิวจะมาเปลี่ยนเม็ด
รอคิวจะเปลี่ยนเม็ด อ๋อคันนี้รอคิวจะเปลี่ยนเม็ดคันนี้มาจากท่าน้ำศิริราชนะครับคันนี้เบรกดีมากนะนักเอียดเลยแหละนะ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาพามาดูดิสเบรคหลังคลิก125นะครับคันนี้ นะครับเป็นปั๊มธรรมดาทั่วไปเราเนี่ยแหละเป็นของเวฟ 125i นะครับผมเดี๋ยวพามาดูนะแต่ว่าเราใช้ปั๊มแท้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูปั๊มบนกันก่อนนะครับปั๊มบนเนี่ยเป็นของ RCB นะครับผม RCB นะครับ Racing Boy นะแล้วก็เป็นสายยางนะครับผม นะ นี่ยังไม่ได้ตัดแต่งหน้ากากนะครับแล้วก็เนี่ย ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็มีการดัดล้อให้หน่อยนึงนะครับล้อรู้สึกว่าล้อเนี่ย ไปเบี้ยวมาแล้วก็ไอ้ ลมมันซึมนิดๆนะครับ นี่ผมก็ ให้ที่ร้านดัดให้นะแต่ว่าเขาไม่ได้พ่นสีให้นะครับ ดัดให้นิดเดียวนะ เนี่ยแล้วก็เบรกตัวนี้นะครับ ก็จะเชื่อมมาแหละเชื่อมมาแล้วก็เรามาขัดๆนะครับผมขัดๆให้มัน ดูดีหน่อยนะครับ โชค โชค อ้าว เฮ้ย โชค นะนี่นะนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่า น้ำมันเบรกยังเต็มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ผ้าเบรกเนี่ยมันเป็นผ้าเบรกใหม่นะครับ เวลาเราทำไปใหม่ๆเนี่ยมันจะจับยังไม่ค่อยดีนะครับมันจะยังมีความหนืดลื่นๆนะครับ เนี่ย ไอจานเนี่ยหน้าจานกับหน้าผ้าเบรกเนี่ยมันยังลื่นๆอยู่นะมันจะ ยังไม่จับเต็มที่นะครับ เดี๋ยวเราใช้ไปสักพักประมาณ เต็มที่นะประมาณไม่น่าเกิน 3-4 วันนะไม่น่าเกิน 3-4 วันเดี๋ยวอากาศตัวเนี้ยในที่อยู่ในสายเนี่ยมันจะ ขึ้นไปอยู่บนปั๊มนั่นนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเต็มเองนะครับแล้วมันก็จะเบรกอยู่ เองนะครับผม เนี่ยอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับลื่นๆนะ เดี๋ยวรอประกอบนะครับเหลือแต่ประกอบ ท่อนะครับ ประกอบท่อแล้วก็ แต่งชุดสีด้านบนนะอันนี้ก็จะถ่ายให้ดูสั้นๆนะครับไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับ เนี่ย ถ้าท่านใดสนใจก็ลองทักมานะครับ เนี่ยนะทักมาหรือว่าถ้าหากใครอยากได้คิวเลยเนี่ยเอารถมาจอดก็ได้นะครับเอารถมาจอดสักประมาณ ช่วงบ่ายช่วงเย็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ช่วงกลางคืนนะครับผมจะทำให้แล้วก็ช่วงสายๆอีกวันหนึ่งก็มาเอาได้นะ สมมุติว่าจะไม่อยากจองคิวก็มาทิ้งไว้ประมาณสักประมาณ บ่าย 2 โมงบ่าย 3 โมงนะครับเอามาทิ้งไว้ช่วงบ่ายนะเที่ยงก็ได้นะ นี่นะวันนี้ก็จะมีอีกหนึ่งคันนะครับนี่คันนี้ก็มารอคิวแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูคันนี้อีกคันหนึ่งนะครับคันนี้คือมีความ อาจจะมีความสวยงามหรือว่าลงตัวมากเท่าไหร่เราไม่รู้นะเดี๋ยวรอดูนะครับอันนี้ยังเป็น ตัวร้อยใส่ ตัวนี้เดิมๆนะให้ดูเดิมๆก่อนนะครับ เนี่ยคันนี้เดิมๆใส่ล้อ PCX 160 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอดูนะว่ามันจะเป็น แบบไหนนะครับอันนี้จะมาใส่ดิสเบรกหลังนะ เดี๋ยวมารอชมกันนะครับเดี๋ยว คันนี้น่าจะเป็นคลิปหน้านะครับผม นะครับถ้าหากใครอยากได้คิว ด่วนๆก็ลองโทรมาถามนะครับบางทีเขียนไปในแชทมันมีข้อความเยอะมากนะครับก็ขออภัยนะครับที่ผมไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านนะครับเพราะว่าข้อความค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วสมมุติว่าผมเข้าไปอ่านแล้วก็เข้าไปตอบเลยเนี่ยผมไม่มีเวลาทำให้นะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ได้เข้าไปอ่านผมเข้าไปอ่านปุ๊บ แบบเนี้ยบางทีผมก็ได้ลูกค้าเข้ามาเลยเนี่ยผมก็ จะหยุดอ่านก็ขออภัยด้วยนะครับขอหยุดอ่านก่อนนะครับถ้าอ่านทุกคนน่ะผมรับงานไม่ทันนะครับงานมันเยอะนะครับผมขออภัยด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับแล้วก็ เขียนคอมเมนต์แล้วก็ส่งข้อความมาถาม มาติดต่องานกับผมนะขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวผมว่างค่อยๆว่างนะเดี๋ยวผมค่อยเข้าไปอ่านทีละคนนะครับขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ถ่ายประมาณนี้นะ เนี่ยให้ดู เบรกอยู่ดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายนะครับ วันนี้ก็ที่ร้านก็จะ เยอะหน่อยนะครับผมคือ เขาผ่านมานะครับบางคนก็ผ่านมานะครับ เนี่ยคันนี้ผ่านมานะ นี่คันนี้ผ่านมาก็เลยแวะมาดูหน่อยนะครับ คันนี้มาจากปิ่นเกล้านั่นแหละนะครับนี่ มีดิสเบรกหลังนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับคันนี้เพิ่งเสร็จนะ คันนี้เพิ่งเสร็จนะครับ เอาว่าจะอันไหนเอาผู้คนด้วยแล้วกันนิดๆหน่อยๆแอบถ่ายเขานะครับนะ เนี่ยคันนี้เพิ่งเสร็จนะคันดำนี่นะครับ คันนี้เพิ่งเสร็จนะ นี่เสร็จนานแล้วนี่พี่วินนะครับวิน บางบอลหนึ่งนะครับ นี่อันนี้ก็เสร็จไปนานแล้วนะครับแวะเข้ามาเล่นนะ คันในกำลังจะทำนะครับแต่ว่าใช้ของ160หมดเลยนะ
รอคิวจะมาเปลี่ยนเม็ด
รอคิวจะเปลี่ยนเม็ด อ๋อคันนี้รอคิวจะเปลี่ยนเม็ดนี่อีกคันหนึ่งครับคันหนึ่งนี่คันนี้ มาจากท่าน้ำนะท่าน้ำเขาเรียกว่าท่าน้ำอะไรพี่ ท่าน้ำศิริราชนะเนี่ยคันนี้มาจากท่าน้ำศิริราชนะครับคันนี้เบรกดีมากนะนักเอียดเลยแหละนะ เนี่ย แบบนี้นะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะ นี่รอเปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยนเม็ดเหรอ
เม็ดซึกสงสัยจะซึกอ่ะบิดไป
อ๋อ เปลี่ยนเม็ดสึกโอเคโอเค โอเค ยังไงเดี๋ยวว่างก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนให้